อัปเดตใหม่ Free Fire เปิดเผยตัวละครใหม่หรือติ๊กโรฮานใจ ความสามารถใหม่เมื่อสังหารศัตรูตายจะ remax ทุกประเภทปืน พร้อมวิธีรับตัวละครใหม่ และอัปเดตใหม่นับถอยหลัง หก วัน แห่งการปล้นโลก Free Fire X จรชนคนปล้นโลก อัปเดตใหม่ล่าสุด และภารกิจซีซั่นใหม่มาแล้ว อัปเดตคาบุกิทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber แล้วเราก็อยู่กับ Garena Free Fire นะครับแม่วันนี้มีอัปเดตมากมายเลยนะฮะ โดยเฉพาะตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครของอินเดียนะครับ และนะครับผมจรชนคนปล้นโลกนะฮะ และภารกิจซีซั่นใหม่นะครับผม โอ้เยอะแยะมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่โก้ด้วยนะฮะ เอาละครับผมว่าด้วยเรื่องของตัวละครใหม่ที่เปิดเผยออกมาแล้วนะครับสำหรับลือติ๊กนะครับผม
Hi Survivors, I'm Hrithik Roshan and I'm very
โลฮาน ใจนะฮะ ซึ่งเป็นตัวละครอินเดียนะครับผมคล้ายๆกับแบบดีเจลูกนะครับอ่าแต่อันนี้จะเป็นแบบดาราหนังบูนะฮะนี่นะฮะ Be the New Hero นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์อินเดียเนี่ยได้ปล่อยนะครับผม teaser ออกมาหลายอันมาก แต่แปลกใจมากนะครับผมที่เซิร์ฟเวอร์อื่นตอนนี้ไม่ได้ปล่อย teaser ใดๆออกมาเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ จะเข้าเมื่อนะครับยอดไลค์นะครับผมทะลุหนึ่งล้านนะครับของเซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับเขาก็จะปล่อยตัวละครนี้ออกมาทันทีนะครับผมอ่าตอนนี้มีข้อมูลในเกมชัดเจนแล้วนะครับกับความสามารถนะครับ ความสามารถของเขาคือสามารถ remax ได้เลยเมื่อสังหารศัตรูนะครับก็ก็คือยิงต่อเนื่องเลยนั่นเองนะครับ และมีภารกิจนะครับผมหนึ่งล้านแชร์นะครับอ่าก็จะได้ตัวละครนี้ไปในเซิร์ฟเวอร์อินเดียนะครับ แต่เซิร์ฟเวอร์อื่นๆต้องรอดูนะครับ และอัปเดตใหม่นะครับผมนับถอยหลังอีก หก วันนะครับสำหรับภารกิจนะครับผมอ่านะฮะ Free Fire X จรชนคนปล้นโลกนะครับ ซึ่งตอนนี้ จี เอ็ม ได้ปล่อย teaser มาในเกมให้ดูแล้วนะครับ ในหน้าห้องรอสังเกตว่าจะมีชายแล้วก็ผู้หญิงชุดแดงเยอะแยะเลย แล้วก็มีตู้เซฟนะครับตั้งอยู่นะครับอ่าเป็นการปล่อย teaser นะครับ ทางด้านของเซิร์ฟไทยก็มีการอัปเดตใหม่นะครับ ภารกิจซีซั่นใหม่นะครับ ก็เวอร์ชั่นเต็มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ามีทั้งชุดคาบุกิหญิงคาบุกิชายนะครับผมที่หลายคนรอคอยนะครับคาบุกิใหม่ สองพันยี่สิบ เลยนะฮะ บอกได้เลยนะฮะว่ายังเท่นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องมีแค่ของผู้ชายแล้ว ของผู้หญิงก็ต้องมีมาบ้างดิเออ ประมาณนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่โก้เปิดให้ดูให้หมดเลยมีอะไรบ้างเด็ดๆนะครับก็มีมีดนะครับที่เด็ดๆอยู่นะฮะและชุดตัวละครผู้หญิงนะครับผมอ่าเซตอาชูล่านะครับผมและท่าเต้นนะครับเป็นท่าปัดฝุ่นนี่โชว์เท่ไปหนึ่งทีนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น เอ็ม ห้าร้อย อันนี้ไม่บวก status อะไรนะครับแค่สวยๆนะสวยๆนะครับผมและกระเป๋าคาบุคินะครับผม Executor นะฮะโอนิ Executor นะครับโคตรสวยนะฮะและนะครับผมนี่เลยนะฮะอ่านะฮะเป็นบอร์ดนะครับผมแวนควิกเซอร์นะครับซึ่งหน้าตารูปร่างเหมือนกับดาบผสมบูมแมรงนะฮะเอาละครับและที่สุดของที่สุดคือชุดนี้เลยครับผมเซตทาเคมิคาซึจินะฮะอ่าอันนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันนิดนึงนะครับสำหรับภารกิจซีซั่นใหม่ตอนนี้นี่คือนะฮะไอตัวเครื่องบินก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็รอดูเลยนะครับจรชนคนปล้นโลกนะฮะเอาละครับผมโดดลงมา airboard แล้วก็กระเป๋านะครับยังสวยนะครับกระเป๋าข้างหลังเนี่ยแบบว่าเป็น อ่าอสูรนะฮะอ่าอสูรนะฮะไม่ใช่กระสุน <laughs> อสูรเลยนี่นะฮะโดดลงมาชึบอืมแต่ร่มพี่โก้ลืมเปลี่ยนมานะโทษทีโทษทีโอเคเดี๋ยวลงไปรีวิวให้ดูนะครับว่าชุดเวลาใส่จริงเนี่ยมันสวยไหมคุ้มค่าไหมนะครับผมอ่าสำหรับภารกิจซีซั่นนี้นะครับลงมาปุ๊บเอ้ามีคนลงตามมาด้วยใครเนี่ยเอาเฮ้ยใส่ <laughs> ใส่ชุดภารกิจเหมือนกันนะครับผมอ่านี่ส่งดอกไม้ให้ด้วยนะครับย่อขอเป็นเพื่อนเลยนี่เราก็เป็นเพื่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองท่าเต้นใหม่หน่อยนี่เป็นไงท่าเต้นใหม่ปัดฝุ่นนี่เป็นไงยังแจ่มนะครับอ่า <laughs> เดี๋ยวหาเรื่องแกล้งเขาหน่อยดีกว่าทำไงดีวะทุกคนโชว์ปัดฝุ่นไปก่อน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราระเบิดถังใส่ดีกว่า วางแผนระเบิดถังใส่ดีกว่า ใครก็ไม่รู้มาขอเป็นเพื่อนมาเพื่อนนายไว้ใจเรามาดูก่อนว่าเขาไว้ใจเราเปล่าย่อก่อน <laughs> ย่อก่อน โอเคไปไม่ต่อยหัวเราก็บุญแล้ว อ่ามายืนข้างๆถังหน่อยเนียนเนียนเนียนมาไหม มาไหม อืมไปเก็บไปเก็บกระทะมาตีหัวเราหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุ้นลุ้นอ่ามามายืนข้างถังหน่อยมาเฮ้ยมายืนด้วยยิงถังนี่ครับจังหวะนี้ตูม <laughs> ยังฮาอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่ารีวิวเต็มๆในโหมด สี่ วี เอส สี่ ดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวโหมดโน้นมันจะยาวไปนะ
Okay.
โอเค มาช่วงนี้ติด สี่ วี เอส สี่ มากเลยนะครับเพราะว่าแมปใหม่มันเข้ามาเอ้ยเอ้ยดึงหัวไปโอ้โหติดหัวรัวๆนะครับแบบนี้ต้องขึ้นไปซ้ำนะครับ ไปซ้ำก่อนเอาดึงกันดึงกันเฉยนี่เรียบร้อยนะเก็บหมดครับจังหวะนี้ฝึกดึงหัวอยู่นะช่วงนี้นะกับปืนพงปืนพกนะครับ เอาละครับยังไงฮะจังหวะนี้เอ้าเพื่อนโดนยิง รัวไปรัวไปรัวไปเอ้าใครขว้างระเบิดควันอีกอ่ะ เอาครับจิตสัมผัสครับจังหวะนี้หัวไหมเรียบร้อยติดหัว จิตสัมผัสครับจังหวะนี้ ยังไงฮะยังไงยังไงอืมอืมพี่โก้ ตั้งค่าเป็นปิดเมื่อสโคปอยู่นะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องตั้งค่ากลับเป็นอย่างเดิมก่อนนะ โอเค อ่าตอนนี้ตั้งค่ากลับเป็นอย่างเดิมแล้วนะครับนี่ไม่ติดหัวเลย <laughs> ไม่ติดหัวเลย เอ้ามาลากไปหนึ่งทีเรียบร้อยติดหัวไปครับผมลากหัวโชว์นะตอนนี้ตอนอัดคลิปพี่โก้อาจจะเล่นกับคอมนะครับแต่ว่าตอน stream เนี่ยบน iPad แน่นอนนะฮะ เอาแล้วครับยังไงครับ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหล่วงเป็นแถวเลยฝั่งเรานี่ไอวอลไปก่อนหนึ่งทีใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง ใจเย็น เดี๋ยวมันมาชาร์จเลยหรือเปล่ารู้สึกมันมาชาร์จเลยนะเมื่อกี้เหมือนโดดลงมาชาร์จนะครับนี่ลากหัวไปครับลูกซองหนึ่งทีลากขึ้นหนึ่งชุดเองโอ้โห ยังไงจังหวะนี้ตานี้ลากลากไม่ขึ้นว่ะมันดาวซะก่อนปืนยิงเร็วเกินอ้าวไม่ขึ้นเหมือนกันโอ้โหไม่ขึ้นทั้งคู่ครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วอยู่ไหนอีกตัวนึงเอ่ย เฮ้ยเหมือนดึงกันเหมือนดึงกันอะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนดึงกันนะ ดึงกันยังเนี่ยดึงกันยังนี่ดาวไปอีกรอบดึงกันเหรอดึงกันเหรอแบบนี้ต้องไปฟางระเบิดอืมตายไปหนึ่งครับ ขว้างระเบิดไปนี่ อืมนี่ ไม่น่าจะรอดนะถ้าลุกขึ้นมาได้เพื่อนเราก็น่าจะซ้ำนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้สำหรับชุดใหม่นะครับก็สวยงามนะพี่โก้ว่าสวยงามนะครับ เอาละครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมแจกเพชรห้าร้อยเพชรจากกิจกรรมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่านะฮะเอาละครับกิจกรรมนี้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์กดแชร์ลงใน Facebook เป็นสาธารณะนะครับผมอ่ากดไลค์ที่คลิปหนึ่งทีนะครับและพี่โก้ก็จะสุ่มรางวัลนะฮะแจกห้าร้อยเพชรให้สำหรับผู้โชคดีนะครับวันนี้นะครับได้แก่น้องฟุกนะครับผมอ่าน้องฟุกทำตามกติกาจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูครับนี่ฮะกดแชร์เป็นสาธารณะใน Facebook นะครับคลิปนี้หรือว่าคลิปล่าสุดก็ได้นะครับผมอ่านะฮะได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับกติกาคือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะ กดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่งช่องพี่โก้นะครับ เปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมด คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกมและชื่อใน Facebook ไว้นะครับ และพี่โก้ก็จะเอานะฮะ ยู ไอ ดี ของน้องเนี่ยมาเติมให้นะครับผมอ่าแบบนี้เลยนะฮะ เอาไปเลยครับผม ห้าร้อย เพชรนะครับ ยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากได้รางวัลแบบนี้นะครับ ก็เพียงแค่ทำตามกติกา กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะ กดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่ง เปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมด และอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกม และชื่อใน Facebook ของน้องไว้นะครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พี่โก้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม